สวัสดีค่ะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ช่องพี่รันนะจ๊ะ1ช่องพี่รันนะจ๊ะ2ฝากกดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลก สวัสดีค่ะ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ FC ปู่มุนีมหาชาแนลขอบคุณสวัสดี FC พี่รันนะจ๊ะทั่วโลกเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินกันนะคะ ขออนุญาตนะคะเกาะติดอุ๋งอิ๋งนะคะเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะเอามาลงนะคะ ความน่ารักของอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องลำเพลินกันนะคะ สุดยอดมากนะคะ พี่รันรักแล้วก็น้องลำเพลินแล้วก็น้องลำแพนแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น่ารักมาก ดูทีไรก็มีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ love ๆรักๆนะคะ เรามาชมกันได้เลยค่ะ ตามสไตล์ของพี่รันนะคะ ตามสไตล์พี่รันเลยนะจ๊ะ มาดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ความรักที่สวยงามของ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ครอบครัวของ คุณอุ๋งอิ๋งนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนะมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ love ๆค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ น่ารักมากเลยค่ะน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลิน นะคะ ไอ้ มีเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ ดูสิคะความน่ารักของน้อง รักมากเลย น่ารักมากเลย น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูทีไรก็มีความสุขทุก พี่รันมีความสุขมากนะคะ ดูสิคะ ดูสิ หอมหน่อย หอมหน่อย น่ารักไหมคะ FC แบบนี้ไม่ให้เรารักตายได้ไงคะ รักตายเลย ก็ไก่ล้านตัว น่ารักมากเลยค่ะ ดูน้องลำเพลินสิคะ ตกใจอะไรเอ่ย อ้าว น้องอิงว่าไงจ้าลูก อะไรจ๊ะ งงงงงง ดูบรรยากาศนะคะ หน้าเวทีไปด้วยนะคะ ตอนน้องอุ๋งอิ๋ง check sound <laughs> ความน่ารักน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินนะคะ ฮัลโหล <laughs> อุ๋งอิ๋ง ฮัลโหล
FC เขามาหลายแล้ว
FC มาหลายหลายค่ะ
พ่อโจ
肌への刺激が気になるあなたには
ข้ามโฆษณาก่อนนะคะ
優しいサロンパス30。
เดี๋ยวค่อยไปดูให้ เราต้องมา อีกนิดหนึ่ง ยังความน่ารักของน้องอิงยังไม่จบ หน้าเต็มหน้าฮ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ เลือกเขาเสืออ้าย น้องลำเพลินอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วมาหาพี่อุ๋งอิ๋งจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องลำเพลิน มาลองกับพี่อุ๋งอิ๋งเลยจ้า FC น่ารักทุกคนเลยค่ะ ดูเอาเองค่ะ FC อุ๋งอิ๋งทั่วโลกเลยนะคะ หน้าฮ้านเต็ม อุ๋งอิ๋งไปเล่นที่ไหนก็เต็มหน้าฮ้านเลยค่ะ นี่น้องลำเพลิน อยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูความน่ารักของ น้องลำเพลิน แล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ กอไก่ล้านตัว รักเธอมากมายกอไก่ล้านตัว เอาร้องเลยค่ะลูก น่ารักมากเลยค่ะ เลือกเขาเสียอ้าย ขอจบตรงที่ความน่ารักของน้องอิงและก็น้องลำเพลินนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะพี่รันจะลงคลิปดีๆนะคะ ติดตามเกาะติดชีวิตอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้ FC ทั่วโลกได้ชมและรับฟังนะ ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณที่ลงคลิปดีๆ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เลิฟๆรักๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย